สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมเปี๊ยะนะคะ พร้อมกับวิธีกวนไส้อร่อยๆค่ะ สูตรนี้เหมาะสำหรับทำกินทำขายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ พี่แปะให้ทุกอย่างตรงนี้เลยนะคะ สามารถแคปไว้ก่อนได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำถั่วเขียวค่ะ ไปนึ่งก่อนนะคะ อันนี้ของพี่แช่ไว้ข้ามคืนนะคะ พอนึ่งสุกเรียบร้อยเราก็จะนำมาปั่นเลยค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้จะเป็นกะทินะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าเลยค่ะ พอรวมกันเสร็จแล้วก็ปั่นออกมาแบบนี้นะคะ ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นำมากวนกันต่อเลยนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนงวดขึ้นแบบนี้เลยค่ะ พอได้เนื้อแบบนี้นะคะ หนืดๆข้นๆแบบนี้ค่ะ หรี่ไฟลงนะคะ ใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ ช่วงนี้ก็จะคนบ่อยนิดนึงนะคะ คนจนให้ร่อนออกจากกระทะเลยค่ะ นี่นะคะ ให้ร่อนแบบนี้เลยค่ะ สามารถนำออกมาปั้นได้นะคะ แล้วก็ออกพักไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เย็นเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาต่อกันที่ส่วนของแป้งชั้นนอกกันนะคะ มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แป้งเค้กนะคะ น้ำเย็นจัดค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ ไข่ไก่ สีผสมอาหารเอาตามชอบนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ต้องร่อนแป้งก่อนนะคะ นำแป้งทั้งสองอย่างลงมาร่อนค่ะ เสร็จแล้วก็เทน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชลงไปค่ะ ไข่ไก่นี้ต้องตีก่อนนะคะ พอตีเสร็จก็ลงเลยค่ะ นวดให้เข้ากันนะคะ นวดให้เข้ากันประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำค่ะ จะเป็นน้ำเย็นจัดนะคะ ค่อยๆใส่ทีละนิดค่ะ น้ำนี้เราต้องนวดแล้วก็ดูไปด้วยนะคะ บางทีอาจจะใช้ไม่ถึงนะคะ เพราะว่าแป้งความชื้นจะไม่เหมือนกันค่ะ บางทีเราเปิดไว้นานนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เนียนแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วพี่ก็จะแบ่งเป็น2สีนะคะ ถ้าใครทำสีเดียวก็ปั้นไปเลยค่ะ เป็น10ลูกนะคะ อันนี้พี่จะแบ่งเป็น2สี สีละ5ลูกค่ะ สีที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองไข่นะคะ แล้วก็สีชมพูค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ปั้นแป้งชั้นนอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ พักไว้ค่ะ ปิดด้วยนะคะ เอาแรปปิดค่ะ เราก็จะมาทำต่อแป้งชั้นในกันเลยนะคะ ก็จะมีอยู่2อย่างค่ะ มีแป้งเค้กกับน้ำมันพืชเองนะคะ ร่อนแป้งก่อนค่ะ เทน้ำมันพืชลงไปนะคะ แป้งชั้นในนี้เราจะไม่นวดนานนะคะ นวดให้พอเข้ากัน พอปั้นได้ก็พอแล้วค่ะ นี่นะคะ เอาประมาณนี้ค่ะ ปั้นได้แล้วนะคะ เราก็ปั้นเป็น10ลูกเท่าๆกันค่ะ ลองชั่งดูนะคะ แป้งชั้นในนี้จะประมาณ 28-30 กรัมนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็นำแป้งชั้นนอกที่เราพักไว้ค่ะ เอามาห่อได้เลยนะคะ ห่อรอบนี้เราต้องห่อให้มิดนะคะ แล้วก็คลึงให้กลมๆค่ะ อย่าให้มีรอยต่อนะคะ นี่นะคะ คลึงให้กลมๆแบบนี้ค่ะ ก็ห่อไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ห่อเสร็จเรียบร้อยค่ะ ของพี่จะพักไว้นะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ ตอนนี้ระหว่างที่เรารอแป้งนะคะ เราก็จะมาปั้นไส้กันไว้ก่อนค่ะ ไส้ถ้าใครไม่ใส่ไข่เค็มด้านในก็แล้วแต่นะคะ ว่าจะเอาขนาดเล็กหรือใหญ่นะคะ ของพี่ก็จะเอา 20 กรัมค่ะ ถ้าใส่ไข่เค็มเข้าไปก็ไข่เค็มของพี่ก็จะผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปอบก่อนค่ะ อบให้สุกนะคะ เสร็จแล้วก็นำมายัดไส้ไข่เค็มได้เลยค่ะ ไม่ยากนะคะ ทำกันแบบง่ายๆแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ปั้นไส้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่ไข่เค็มนะคะ ก็ 20 กรัมค่ะ อันนี้ใส่นะคะ ก็จะเป็น 28 กรัมนะคะ ไข่เค็มถ้าใครไม่ชอบเยอะก็ผ่า 4 ก็ได้นะคะ ของพี่ผ่าครึ่งเองค่ะ ตอนนี้เราก็จะมารีดแป้งกันแล้วนะคะ นำแป้งออกมานะคะ ทำให้เป็นก้อนรีๆค่ะ วางไม้ลงไปกึ่งกลางนะคะ รีดไปด้านหน้าแล้วก็ด้านล่างแบบนี้ค่ะ ให้ยาวประมาณสัก 6-7 นิ้วนะคะ แล้วก็ม้วนได้เลยค่ะ อันนี้คือรอบแรกนะคะ รอบที่2ค่ะ กดลงนิดนึงนะคะ วางกึ่งกลางค่ะ รีดไปด้านหน้าด้านหลังแบบนี้นะคะ รอบนี้เอาให้บางเท่าที่เรารีดได้เลยค่ะ ยิ่งบางนะคะ ยิ่งยาวก็จะได้ชั้นเยอะค่ะ ชั้นเยอะเวลาอบออกมาก็จะสวยนะคะ เวลาม้วนแบบนี้ม้วนแน่นๆหน่อยนะคะ ถึงเวลาตัดค่ะ ถ้าใครต้องการชิ้นหนาก็ 3 ชิ้นนะคะ ของพี่วันนี้จะตัด 4 ชิ้นค่ะ ความหนาพอดีพอดีนะคะ ถ้าใครต้องการแป้งบางก็ตัดเป็น 5 ชิ้นค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ รีดแป้งก็ง่ายๆค่ะ ใช้กระดาษไขนะคะ ประกบบนล่างค่ะ วางลงไปแบบนี้นะคะ กดให้แบนค่ะ รีดออกด้านข้างนะคะ เป็นกลมๆค่ะ ให้ก้นหอยอยู่ตรงกลางนะคะ วิธีรีดแป้งรู้สึกว่าพี่จะทำไป 2-3 รอบแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ทำให้ดูแบบละเอียดนะคะ เวลาห่อก็พยายามกดแป้งให้ชิดกับตัวไส้หน่อยนะคะ ถ้าแป้งเหลือก็ตัดออกแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมอบแล้วค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ อุ่นเตาไว้ก่อนเลยค่ะ อุ่นเตาให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟ 180 องศาค่ะ เราจะใช้เวลาอบประมาณ 25 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านอีกทีนึงค่ะ อันนี้ก็สุกเรียบร้อยนะคะ ถ้าสุกแบบนี้เราก็นำออกมาผึ่งให้เย็นก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะอบควันเทียนก็เอาใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดค่ะ จุดเทียนแล้วก็เอาวางลงไปนะคะ ปิดฝาไว้1คืนค่ะ ครบ1คืนนะคะ ลายก็จะชัดขึ้นนะคะ แป้งก็จะนุ่มหอมอร่อยค่ะ สำหรับของพี่ไม่ชอบอบควันเทียนนะคะ แต่พี่ก็จะปิดฝาอบไว้อยู่ดีค่ะ เพราะว่าแป้งจะได้ขึ้นชั้นสวยๆนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขนมเปี๊ยะสูตรอร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำกินทำขายกันได้เลยค่ะ ดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ